ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าหลังคา APVC ของเราแข็งแรงขนาดไหน ไปดูกัน เดินเหยียบก็ไม่แตก แล้วถ้าไม้ล่ะ จะเป็นแบบไหน ไม้ก็ไม่แตก แล้วถ้าหนักกว่านั้น หินล่ะ จะเป็นแบบไหน หินหลังคาของเราก็ไม่แตก และถ้าหนักกว่านี้
ต่อต่อต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราจะเออแผ่นเราก็สามารถคืนสภาพได้
แผ่นหลังคา APVC ของเราแข็งแรง ทนทาน แถมเย็นเงียบไร้สนิม เหยียบยังไงก็ไม่แตก แข็งแรงขนาดไหน
ป๊า ป๊า